สำหรับพิธีกรรมภายในงาน สาธุชนผู้มีบุญได้จุดประทีปและสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย พร้อมทางได้ปฏิบัติธรรมและบูชาข้าวพระร่วมกัน พร้อมกับวัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN เมื่อถึงเวลาสว่าง ได้ร่วมประกอบพิธีถวายกองบุญภัตตาหารบูชาข้าวพระ โดยมีกัลยาณมิตรอานนท์ จันทวงศรี และกัลยาณมิตรแถวสอประเสริฐ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ท่านประธานก็ได้ถวายกองบุญแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัดภาวนาซานดิเอโก โดยกัลยาณมิตรตทธานี หานสนะ และกัลยาณมิตรปรมา ศรีจินดา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่คณะประธานจะได้ทอดผ้าป่าหน้าบริเวณศูนย์กลางพิธี ส่วนท่านประธานสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้ พระประเวศวราสโย เจ้าอาวาสวัดภาวนาซานดิเอโก ท่านประธานสงฆ์ก็ได้เมตตาเล่าถึงการสร้างบารมีตลอด 23 ปีในเพศสมณะของท่าน ว่าให้เราดูบุคคลที่กำลังใจสูงกว่า เพื่อเป็นต้นแบบในการสร้างบารมีของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจวัตร กิจกรรม การทำทาน รักษาศีล หรือแม้แต่เรื่องของการหมั่นปฏิบัติธรรม เราจะได้มีกำลังใจในการสร้างบารมีของเรายิ่งขึ้นไปค่ะ และไม่ว่าจะทำสิ่งใดให้เรามีเป้าหมายในสิ่งนั้นๆ เมื่อมีเป้าหมายแล้วก็จะต้องมีวิธีการและลงมือทำสิ่งนั้นอย่างจริงจัง ไม่นานเราก็จะประสบผลสำเร็จและบรรลุเป้าหมายนั้นๆได้อย่างแน่นอน ค่ะก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะกับท่านเจ้าภาพและคณะกัลยาณมิตรทุกๆท่านค่ะ ที่วัดภาวนาซานดิเอโก ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ สาธุ